สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ น้ำยาขนมจีนนั้น ถ้าเราทำนะคะทำเองมันจะอร่อยกว่านะคะ ถ้าซื้อเข้าบางครั้งไม่ถูกปากไม่ถูกใจ วันนี้เรามาทำกินกันดีกว่านะจ๊ะ เอาอันดับแรกเลยเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนว่าส่วนผสมในน้ำยานั้นเขาใส่อะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนำปลานิลมานะคะ ตัวใหญ่ๆ ตัวขนาดนี้นะคะสองตัวมาต้ม ถ้าใครไม่มีปลานิลก็ใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้ ต้มแล้วแกะเนื้อให้ได้สามถ้วยนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ ส่วนผสมในหม้อของเรานั้น ตะไคร้ ตะไคร้หั่นหนึ่งถ้วย กระชายนะคะ กระชายเป็นหัวสองขีด แล้วก็ข่า ข่าหั่นนะคะ ครึ่งถ้วย หอมแดงหนึ่งร้อยกรัมนะคะ กระเทียมก็หนึ่งร้อยกรัม พริกแห้งนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ห้าสิบกรัม หัวกะทิสามถ้วย น้ำเปล่าสามถ้วย เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งถ้วย หลังจากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดเทใส่เข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็เคี่ยว ตั้งไฟเคี่ยวต่อไปประมาณสามสิบนาที เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้ให้อุ่นๆนะคะ ไม่ต้องรอให้เย็นแค่อุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาปั่นนะคะนำมาปั่น ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เรามีเครื่องปั่น พอปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ค่อยเทกลับมาใส่หม้อ แล้วก็ตุ๋นอีกครั้งหนึ่ง
พอน้ำยาเราตั้งเดือดควันขึ้นอย่างนี้แล้วนะคะ ควันขึ้นเห็นไหมคะ ควันขึ้นอย่างนี้แล้ว กระชายนะคะ กระชายเราทุบ กระชายหัวนะคะ ทุบเป็นหัวหัวแบบนี้ เอามาใส่เสริมลงไป กระชายนะคะ เสร็จแล้วบางคนนะคะ เวลากินขนมจีนนะคะ ชอบ ชอบใส่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานะคะ อันนี้เราหั่นนะคะ ลูกชิ้นปลายาวๆ หั่นครึ่ง หั่นครึ่งนะคะ ใส่ลงไป นอกจากเราใส่ลูกชิ้นปลาที่หั่นลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังใส่อีกส่วนหนึ่ง อันนี้เราไม่หั่นนะคะ เราไม่หั่น เราใช้เป็นลูกๆยาวๆอย่างนี้เลย ไม่หั่นนะคะ คือใส่ทั้งหั่นแล้วก็ไม่หั่นนะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้แล้วแต่ชอบ คนกินจะชอบแบบหั่นหรือไม่หั่นก็แล้วแต่นะคะ เราก็ใส่ลงไป ต้มให้สุกนะคะ ต้มให้สุก อ่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น้ำยาเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือด ลูกชิ้นปลาก็จะลอยแบบนี้พอเดือดดีอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหม อ้าว เสร็จแล้วเรามาดูกันเลย ตักใส่จานให้น่ากินอร่อยอร่อย
ส่วนผักเครื่องเคียงก็แล้วแต่ชอบ ใครชอบผักอะไรก็เตรียมเลยนะคะ ของเราก็มีใบแมงลักนะคะผักกาดดอง แล้วก็ถั่วงอก บางคนก็อาจจะมีถั่วฝักยาว หรือว่าผักอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ พอเราเตรียมผักเครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตักใส่จาน รับรองว่าสูตรของเรานี้อร่อยถูกใจรสชาติพอดีเลย หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองไปทำน้ำยาขนมจีนทานกันดูนะคะ ไม่ยุ่งยากหรือว่าไม่ยากอย่างที่เราคิดเลยว่ามันทำยากจริงๆแล้วมันก็ทำง่ายนะคะ เพียงแต่บางคนอาจจะไม่รู้ส่วนผสม วันนี้เราก็เอาส่วนผสมมาบอกแล้ว ถ้าชอบการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม พบกันในคลิปต่อไปจ้า